Grand Opening นะคะ Ubon auto expo 2023 เป็นงานมหกรรมยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ โดยหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเครือข่ายผู้ประกอบการยานยนต์ทั่วภาคอีสานค่ะ เพื่อได้จัดงานใหญ่แห่งปีที่คนรักรถไม่ควรพลาดนะคะ ซึ่งบรรยากาศการเปิดงานค่ะ Grand Opening นะคะ Ubon auto expo 2023 ที่อุบลฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานี มีนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ ซึ่งก็มีนายสมชาติ พงคพนาไกลนะคะ กรรมการหอการค้าไทย ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ในจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมในพิธี บรรยากาศภายในงานนะคะ ประชาชนก็ต่างตื่นเต้นและก็ให้ความสนใจ
อืม ครับ
กับบรรดารถยนต์ รถจักรยานยนต์
โอ้สวยงามแฮงครับ
เพื่อการพาณิชย์นะคะ และก็อุปกรณ์ต่างๆในงานนี้คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ที่เพิ่นได้ยกทัพมาอยู่ภายในงานกว่า 30 แบรนด์ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นนวัตกรรมยานยนต์ที่ใส่พลังงานจากไฟฟ้า 100% และก็เป็นพาหนะทางเลือกที่ประชาชนกำลังให้ความสนใจในปัจจุบัน พร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับผู้ที่ออกรถที่งานออโต้นะคะ Ubon auto expo 2023 การันตีว่าจะได้ราคาที่ดีที่สุดในตอนนี้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับการจัดงานในเทื่อนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายในธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ในจังหวัดอุบลราชธานี
อืม
มีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า 20 ราย รวมทั้งรถชั้นนำกว่า 30 แบรนด์ โดยมุ่งหวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุบลราชธานี และก็ในเขตอีสานใต้นะคะบ่ว่าจะเป็นทางยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ เหล่านี้นะคะก็จะส่งผลดีกับผู้ประกอบการ ทั้งในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ และก็กลุ่มธุรกิจเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลย เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสและก็ช่องทางการตลาดให้กับธุรกิจยานยนต์ในจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับประชาชนผู้ที่สนใจสามารถที่จะไปสัมผัสบรรยากาศของงาน Ubon auto expo 2023 ด้วยตัวเองนะคะที่อุบลฮอลล์
อืม
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานีเพิ่นจัดตั้งแต่มื้อวันที่ 21 มาแล้วนะคะไปจนฮอดวันที่
ครับ
29 ตุลาคมนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลและก็ไปเบิ่งงานนี้ต่อค่ะ
เรียกได้ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ยังจัดอยู่นะครับพี่กุ้งครับเข้าไปเบิ่งรถเท่
ค่ะก็คือ มันเป็นช่วงในวันหยุดอยู่ค่ะ ผู้ใดที่ไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลแล้วไปเบิ่งหนัง
ๆครับ ครับ
ไปเบิ่งหนัง ไปเบิ่งสัปเหร่อเนาะ
ไปเบิ่งสัปเหร่อ
<laughs> แล้วก็มาเที่ยวงานมาเบิ่งยานยนต์กันต่อค่ะมาเบิ่ง Miss Motor Show ด้วยนะ
ครับ อืม